สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่กำลังเข้ามาเยี่ยมชมช่องทาง YouTube แอมฟอร์ดปทุมอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ เรียกได้ว่าของ Ford Auto Gallery นะคะ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับ 1 ติดต่อกัน 5 ปีซ้อนแล้วนะคะ เรียกได้ว่าลูกค้าได้ชุดแต่งด้วยได้โปรโมชั่นดีๆด้วยนะคะสำหรับที่นี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าชุดแต่งในรถยนต์ของ Ford รุ่น XL Plus Sport นะคะ มาในชุดสีของสีแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชุดแต่งทั้งหมดที่แอมแต่งให้ลูกค้านะคะ พิเศษพิเศษมีอะไรบ้างเนาะนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะที่เราจะพาลูกค้าไปดูกันนะคะ จะเป็นตัวชุด กันชนด้านหน้านะคะ ที่เราเปลี่ยนแปลงยกเซตให้ลูกค้าทั้งหมดนั่นเองนะคะ ลบหน้าเดิมๆออกนะคะ ใส่เป็นชุด F150 Spider นะคะ มีตัวครอบกระจัง มีไฟตัวLED 3 ดวง มี FORD นะคะ Ford ภาษาอังกฤษสีแดง แล้วก็ตัว เพจสีดำนะคะ แล้วก็ไฟตัว C ด้านข้าง อันนี้เราทำการเปลี่ยนใหม่ให้หมดด้วยนะคะ รวมถึงตัวชายกันชนด้านใต้ด้วยนะคะ ที่เปลี่ยนเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าทั้งหมดเช่นกันนะคะ ขยับขึ้นไปด้านบนอีกสักนิดนึงนะคะ จะเป็นตัวสกู๊ปนะคะ อันนี้เป็นสกู๊ปทรงเรียบนะคะ ที่ลูกค้าเลือกจะใช้ให้ match กับตัวชุด F150 Spider นะคะ สีแดงตัดสีดำด้านนั่นเองนะคะ ด้านข้างอีกนิดนึงค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังใส่ตัวซุ้มล้อที่มากับชุด F150 ให้ด้วย พร้อมกับแม็กยาง อันนี้ใส่ขอบ 20 ให้ลูกค้าเลยนะคะ ตัดสีแดง ให้ด้วยนะคะสำหรับแม็กลายนี้เนาะเพื่อให้เข้ากับตัว สีรถนั่นเองนะคะ สติกเกอร์ลายกราฟิกอันนี้สวยงามมากนะคะ เป็นโลโก้ที่ลูกค้าเลือกใช้เป็นของ Auto Gallery นะคะ นั่นหมายถึงว่าออกรถที่ Ford Auto Gallery นั่นเองนะคะ ครอบมือเปิดราวหลังคา roll bar หลังเหล็กของ Outlander อันนี้เราใส่ให้ยกเซตด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชุดแต่งนะบอกลูกค้าก่อนนะคะว่าเราให้ลูกค้าเลือก ได้ทั้งหมดนะคะ ลูกค้า request มาเลยว่าจะเอาชุดแต่งแบบไหน ประมาณไหนนะคะ แม็กยางเป็นลายไหนเลือกเข้ามาได้เลยนะคะ อ่ะ ส่วนของด้านหลังค่ะ Full Option อีกเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวไฟท้าย ดาบหลังนะคะ แล้วก็ตัวชุดกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะคะ ใส่ห่วงโอเมก้าสีแดงให้ลูกค้าด้วยเช่นกันนะคะ เรียกได้ว่าออปชันคันนี้จัดเต็มมากๆนะคะสำหรับโปรโมชั่น รถคันนี้ ราคา 692,000 บาทนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้านะคะว่ารถคันนี้มีสีอะไรบ้างค่ะ ค่ะเป็นไงบ้างนะคะ จากที่แอมพา ลูกค้าทุกท่านนะคะ เดินชมรอบๆรถนะคะ ว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้าง แล้วก็ชุดแถมอะไรบ้างนะคะสำหรับรถยนต์ของ Ford นะคะ เป็นรถยนต์รุ่น XL Plus Sport นะคะ เรามีจำหน่ายสีขาว สีดำ สีบรอนซ์เงิน สีแดงนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันได้อย่าง ตรงสเปคลูกค้าเลยนะคะสำหรับที่นี่นะคะ Ford Auto Gallery ปทุมธานีเนาะเรียกได้ว่าเป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่ง 5 ปีซ้อนเช่นกันนะคะ เรามีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้า เรามีบริการดีๆ ให้ลูกค้าเช่นกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการส่งมอบรถนะคะ หรือการจัดไฟแนนซ์แล้วก็มีบริการ ลูกค้าสามารถเข้าศูนย์บริการได้ทุกที่ทั่วประเทศนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมาที่ปทุมธานีเนาะอันนี้ฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยู่ไกลนะคะ แล้วก็อยากจะติดต่อแอมเข้ามานะคะ โทรปรึกษาได้ตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเรื่องไฟแนนซ์ชุดตรงชุดแต่ง นะคะทักเข้ามาหาแอมได้เลยเนาะเดี๋ยวแอมจะทิ้ง ลิงก์ไลน์ไว้ให้ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตเนาะลาไปก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าแอมจะเอารถ สวยๆรุ่นไหนมาให้ลูกค้าได้เยี่ยมชมกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องทาง YouTube ของ แอมฟอร์ด ปทุมเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอมขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีค่ะ